พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ การขอรับหลักทรัพย์หรือเงินสดคืนจากศาล เมื่อคดีถึงที่สุด หรือศาลอนุญาตให้ถอนประกัน หรือสัญญาประกันได้สิ้นสุดลงด้วยเหตุอื่น ความรับผิดตามสัญญาประกันสิ้นสุดลง นายประกันสามารถขอรับหลักประกันคืนได้ทันที โดยยื่นคำร้องขอต่อศาลและแนบหลักฐานหรือใบรับหลักฐานหรือใบรับเงิน ที่ศาลออกให้เมื่อครั้งที่ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว หากใบรับหลักฐานหรือใบรับเงินสูญหาย ต้องแจ้งความต่อเจ้าพนักงานตำรวจ และนำใบรับแจ้งความมาแสดงต่อศาล โดยปกติแล้ว นายประกันต้องยื่นคำร้องต่อศาลด้วยตนเอง แต่หากไม่สามารถมารับได้ด้วยตนเอง นายประกันสามารถมอบฉันทะให้ผู้อื่น มารับหลักทรัพย์หรือเงินสดแทนได้ โดยสามารถขอรับใบมอบฉันทะได้ที่เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของศาล ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ